ถึงแล้วครับวัดภูถ้วยทอง วัดภูถ้วยทองตั้งอยู่ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นวัดที่กำลังพัฒนา มีพื้นที่กว่าหกไร่ เนื่องจากสถานที่ตั้งของวัดตั้งอยู่บนภูเขาลักษณะถ้วยคว่ำจึงได้ตั้งชื่อว่าวัดภูถ้วยทองทางขึ้นบันไดขึ้นมาก็สิมีรูปพญานาคสององค์ท้าวเวสสุวรรณสำหรับไปสักการะและขอพรพอขึ้นมาก็สิมีรูปพระสังฆจายรอบล้อมพระธาตุตอนแรกสร้างทั้งหมดเก้าองค์ ต่อมาด้วยจิตศรัทธาของชาวบ้านจึงได้สร้างเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดสิบองค์ ส่วนบริเวณรอบพระธาตุมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวนห้าสิบสององค์รอบๆพระธาตุนะครับสร้างโดยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ภายในวัดจะมีพระธาตุขนาดใหญ่ชื่อว่าพระธาตุภูถ้วยทองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสูงสิบเก้าเมตรสร้างแบบล้านนาสร้างทั้งหมดหกปีจึงแล้วเสร็จเป็นพระธาตุองค์ที่สามของจังหวัดหนองบัวลำภูส่วนบริเวณรอบๆจะมีพระพุทธรูปนะครับไล่เลียงล้อมเต็มไปหมดนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยข้างพระธาตุกสิมีระฆังนะครับแล้วก็ฆ้องมาถึงเขาก็ได้ขอพรนะครับหลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วเขาก็สิมาตีฆ้อง ตีระฆังอ้อมพระธาตุให้มีชื่อเสียงโด่งดังคือระฆังคือฆ้องนะครับบรรยากาศบนพระธาตุก็สิมีอากาศเย็นสบายมื้อที่เฮามาก็สิมีงานนะครับข้างล่างเป็นการยกช่อฉัตร เจดีย์สี่องค์นะครับก็สิมีหมอลำซิ่งให้รับชมนี้ลงท่านเต็มไปหมดบริเวณหน้าพระธาตุก็สิมีพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมหน้าตักกว้างสิบเมตรสูงสิบแปดเมตรถึงแม้วัดนี้กำลังพัฒนาก็มีนักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องขึ้นมาชมความงามและมาทำบุญสำหรับผู้ใดผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำภูอย่าลืมมาแวะเที่ยวนะครับ